สมมุตินึกถึงอาหารที่เราต่างกินต่างได้เคย บางอย่างภายนอกอาจดูฟิน แต่แล้วที่จริงไม่ใช่เลย
ไม่ใช่เลย
เพราะงั้นอย่าถือสากับสิ่งที่ชิมและได้เชย
ได้เชย
ขนาดโซฟีมันมีปีก มันยังบินไม่ได้เลย
มันยังบินไม่ได้เลย
สุนัขจะคอยเห่ากับสิ่งที่แปลกประหลาดชัวร์ไม่ว่าผิดถิ่นหรือกลิ่นผิด หรือคิดแค่ว่ามันหวาดกลัว คือต่างแล้วมันผิด หรือเพราะอคติที่อาจมัว ก็แล้วพวกคุณเป็นหมาหรือเปล่า ถึงต้องเห่าสิ่งที่ต่างจากตัว อะไรเป็นตัววัดฐานะเหรอ
ใช่สิ
เสื้อผ้าราคาแพงๆกระเป๋าต้องแบรนด์งั้นเหรอ
ไม่สิ
เหมือนด่วนตัดสินเครื่องแบบว่ามันบอกอาชีพงั้นน่ะ
ไม่ดิ
จับหมอแต่งชุดลิเกแล้วต้องเป็นลิเกเหรอ
ก็ไม่นี่
คือเห็นว่าเกรงจัง แค่กับในเรื่องของในเวรกรรม ไม่แคร์ว่าจะแก้ที่มันแย่บริสุทธิ์สนแต่แค่แอ t ติจูดปล่อยให้แพร่ปฏิกูลของตัวเอง เลือกจะไม่เกรงกับความซามที่มาจูงใจเหยียบคนอื่นให้มันต่ำเพื่อตัวเองให้ดูงามนี่เรียกกันว่าความภูมิใจ
ภูมิใจ
เหยียบคนอื่นให้มันต่ำเพื่อตัวเองให้มันดูงาม นี่ครับความภูมิใจ
ภูมิใจ